สวัสดีครับ เย็นวันพุธกับศิษยาภิบาลวันนี้เป็นวันพุธที่ สี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง ผมให้หัวข้อว่าการให้อภัย ซึ่งนำมาจากสดุดีบทที่ สามสิบสอง ข้อ สาม และข้อ ห้า ฉบับอมตะธรรม เมื่อข้าพระองค์นิ่งเงียบอยู่ กระดูกของข้าพระองค์ก็สึกกร่อนไปโดยความ คร่ำครวญวันยังค่ำ แล้วข้าพระองค์สารภาพบาปต่อพระองค์ และไม่ปิดบังความชั่วช้าไว้ ข้าพระองค์กล่าวว่า ข้าพเจ้าจะสารภาพการล่วงละเมิดทั้งปวง ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระองค์ก็ทรงอภัยความผิดบาป ของข้าพระองค์ ในชีวิตของเรา เราได้พบกับความหวังอะไรบ้าง เมื่อเราตัดสินใจที่จะหยุดการกระทำ ในสิ่งที่ผิด เราได้พบกับสันติสุขหรือไม่ เมื่อเราตั้งใจที่จะแก้ไขสิ่งที่เราเคยทำพลาดพลาดไปให้ถูกต้อง เราได้พบกับความชื่นชมยินดีมากมายไหม เมื่อเราปลดเปลื้องภาระหนักที่เราแบกอยู่ อันเป็นภาระของการตกอยู่ในหลุม ของความผิดบาป กษัตริย์ดาวิดได้เขียนสดุดีบทที่ สามสิบสอง นี้ เพื่อให้เราสามารถจะเห็นได้ถึงภาพของการที่เราไม่ยอมสารภาพความผิดของเรา แต่เก็บงำไว้ในห้วงความรู้สึกนึกคิด ที่ทำให้เราต้องมีชีวิตอยู่ อย่างเจ็บปวดมากมาย พระคัมภีร์ฉบับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บอกว่า เมื่อข้าพระองค์ไม่แจ้งบาปของข้าพระองค์ ร่างกายของข้าพระองค์ก็ร่วงโรยไป โดยการคร่ำครวญวันยังค่ำของข้าพระองค์ แต่สดุดีบทที่ สามสิบสอง ข้อ สาม ฉบับอมตะธรรมบอกว่า เมื่อข้าพระองค์นิ่งเงียบอยู่ กระดูกของข้าพระองค์ก็สึกกร่อนไปโดยการคร่ำครวญวันยังค่ำ ถ้าเราย้อนกลับไปดูในสดุดี บทที่ สามสิบสอง ข้อ หนึ่ง และข้อ สอง เราจะพบว่ากษัตริย์ดาวิดได้เขียนไว้ว่า ความสุขมีแก่ผู้ที่การล่วงละเมิดของเขา ได้รับการอภัย ผู้ที่บาปของเขาได้รับการกลบเกลื่อน ความสุข มีแก่ผู้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ซึ้งไม่ทรงถือโทษบาปของเขา ผู้ซึ่งจิตวิญญาณไม่มีเล่ห์เพทุบาย ในพระเจ้านั้น ที่ไหนมีความเจ็บปวด ที่นั่นมีความชื่นชมยินดี ที่ไหนมีความผิดบาป ที่นั่นมีการยกโทษ ถ้าเราจะมาหาพระเจ้าด้วยใจถ่อม ด้วยความรู้สึกผิดในจิตสำนึกจริงๆ พระเจ้าจะยกโทษให้เรา พระองค์จะให้อภัยเราทุกอย่าง ในชีวิตของเราทุกวันนี้ มีการทำความผิดพลาดมากมาย บางคนบางกลุ่ม ทำจนเคยชิน ทำจนคิดว่าตัวเองทำถูก และไม่คิดจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรเลย สิ่งเหล่านี้หลายครั้ง ทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงทุกที ขอพระเจ้าทรงนำให้ทุกคนที่ตกอยู่ในสภาพอย่างนั้น ได้มีจิตสำนึกที่จะรู้สึกผิด รู้จักขอโทษแล้วกลับใจใหม่ และเขาทุกคนจะได้รับการอภัยจากพระเจ้า จิตใจของเขาจะเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี ชีวิตของเขา จะเต็มไปด้วยความเบิกบาน กษัตริย์ดาวิดได้มีชีวิตที่เป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องนี้ และท่านได้เขียนไว้ในสดุดีบทที่ สามสิบสี่ ข้อ สี่ ถึงข้อ หก ว่า ข้าพเจ้าได้แสวงหาพระเจ้า และพระองค์ทรงตอบข้าพเจ้า และทรงช่วยกู้ข้าพเจ้าจากความกลัวทั้งสิ้นของข้าพเจ้า เขาทั้งหลายเพ่งดูพระองค์และเบิกบาน เพื่อหน้าตาของเขาจะไม่ต้องอาย คนจนคนนี้ร้องทูล และพระเจ้าทรงฟัง และทรงช่วยเขาให้พ้นจากความยากลำบากทั้งสิ้นของเขา การให้อภัยเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ที่พร้อมจะประทานให้กับมนุษย์ทุกคน ที่สำนึกได้แล้วกลับใจ นอกจากนั้น พระองค์จะทรงช่วยเหลือเขาในทุกด้านอีกด้วย พระองค์ไม่ได้มองที่สถานภาพของคน ที่ร้องทูลขอ แต่พระองค์มองดูที่จิตใจของแต่ละคนว่าคิดอย่างไร ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ ให้เรารับพระพร ขอให้พระคุณ ความรัก สันติสุข ความชื่นชมยินดีและการพิทักษ์รักษาที่มาจากพระเจ้าคือพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ ได้สถิตอยู่กับท่านทั้งหลายบัดนี้และสืบสืบไปเป็นนิจ อาเมน